โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนทริคใหม่นะครับ แบบหันหลังแทงนะครับ แบบใช้ตัว A นะครับหันข้างเข้ามุมบัคนะครับ ที่มีคนดู คนหนึ่งนะครับร้องขอมาเดี๋ยวได้ครับเดี๋ยวผมจะมาสอนให้ก็คือ วิธีแรกที่จะกดเนี่ยก็คือต้องทำทริคใหม่ให้เป็นก่อนนะครับ ส่วนใครที่ยังทำทริคใหม่ไม่เป็นเนี่ยสามารถไปดูได้ในช่องผมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ทางขวาบนนะครับ ผมสามารถกดเข้าไปเพื่อศึกษา วิธีการกดทริคใหม่อย่างถูกต้องได้เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นค่อยนำมาปรับใช้กับทริคใหม่เข้ามุมนะครับผม ก็ สำหรับวิธีการทำเนี่ยทำยังไง ก็คือเราต้องหามุมก่อนครับ แล้วใช้แล้วใช้ A เนี่ย กดตัว A หนึ่งทีนะครับ แล้วกดคลิกซ้ายครับ คือมุมกล้องเนี่ยก็ต้องก็สำคัญนะเพราะถ้ามุมกล้องผิดก็คือมันจะเป็นมีดปาดครับ มุมกล้องก็ประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้นะแล้วกด A แล้วก็แทงครับ พร้อมกด A พร้อมแทงก่อนครับ แล้วค่อยคลิกขวากับ space bar ครับ เนี่ยมุมมุมก็จะประมาณนี้ครับ อ่า สมมติเราวิ่งมาปุ๊บ แบบเลยไปหน่อยครับ แบบเลยไปหน่อยครับ อ่ามันจะประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะเลย
อืม
นะครับ แต่ถ้าถ้ามันไม่เข้ามุมเนี่ยมันมันก็จะไหลไปหลังนะครับ มันก็จะถือว่าเป็นการได้เปรียบอย่างหนึ่งแต่ถ้าเข้ามุมเนี่ยมันก็จะดีกว่านะ มันจะได้ฟรีแบบสองสามทีเลยครับ นี่ครับ เฮ้ย
มันต้องเล่นกันเลยแบบแล้วมันจะเข้ามุมเอง
เออ
มันต้องแบบเหมือนแบบเชิงเชิงกันอ่ะแล้วมันก็เข้ามุมปุ๊บ
เฮ้ยเหี้ยตัวมันยกขา เนี่ยครับ อย่างนี้เลยครับ เฮ้ยเฮ้ยมึงปรับ first เหรอ
ตัวกู กูเปิดผิด
นะครับ อย่างนี้ครับ
ไอ้เนี่ย
เฮ้ย ไหลไหล ก็ประมาณนี้ครับ มัน มัน มันอยู่ที่มุมกล้องด้วยครับ ผมอยู่ที่มุมกล้องด้วยว่าจัดมุมกล้องไง เพราะถ้าจัดมุมกล้องผิดมันก็จะเป็นมีดปาดครับ ต่อให้กดถูก แล้วก็ไม่ต้องรีบกดครับ ให้มันไวจนเกินไปนะ ไม่งั้นมีดมันก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนท่าเหมือนกัน มันจะไม่ใช่แบบ มันจะไม่ใช่ท่าเนี้ย นะครับ ก็จะประมาณนี้ ไม่ยากครับ ไม่ยาก ลอง ลองเอาไปฝึกกันได้ แต่ผมแนะนำว่าถ้าจะทำให้คล่องจริงนะ ฝึกบูท A คล่องครับ แบบสมมติเราอยู่อย่างนี้ปุ๊บ เนี่ย แล้ว แล้วอย่างนี้ อย่างนี้ให้มันได้ครับ อ่ะ ไม่ ไม่ต้องทีนั้นก็ได้ อ่ะ เราอยู่อย่างนี้ได้ อ่ะ อะไรอย่างเงี้ยให้คล่องก่อนครับ เนี่ย เอาไหนให้มันคล่องก่อน แต่ถ้าจะเข้ามุมก็อย่างนี้เลยครับ เห็นไหม เนี่ย จริงๆเรา เราไม่ได้กด shift นะครับ ถ้าเรา ถ้าเรารู้ว่าเออมันเข้ามุมแล้วเนี่ย เราก็ปล่อย shift เลยครับ เราก็เคาะ เคาะอย่างเงี้ย เคาะอย่างเงี้ยไปเลยครับ ชิวๆ เนี่ยครับ อย่างเงี้ย อ่ะ อย่างเงี้ย ไม่ต้องกด shift เลยครับ เห็นไหม ผม ผมไม่ได้กด shift นะ ดูจากคีย์บอร์ดได้ นะครับ ก็อย่างนี้นะครับ นี่ นี่ แน่นอนว่าเชิงเนี้ย เป็นเชิงที่ผมคิดว่าเป็นเอาไว้สู้กับไม้เนี่ยได้ดีที่สุดแล้วครับ เพื่อนเพื่อนลองหยิบไม้ หยิบไม้ เอ้ย เล่น เล่นกับกูปกติเลย เนี่ย สมมติว่า
อ่ะ
อ่า ผม ผม ผมหัวแข็งนะ ปุ๊บ อ่า ผมเล่น อ่า ผม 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 เห็นไหม ผมอยู่อย่างเงี้ย อ่า ผมก็หลอกเขาได้ ป่าหรอกกูกดไม่ติด เนี่ย ก็อยู่อย่างเงี้ย อ่ะ เห็นไหม คือมัน มันไหลได้เรื่อยครับ อย่างเงี้ยได้เนี่ย เนี่ย แล้วก็สแปมได้ครับ เอ้า กูไม่ตายได้ไงวะ เนี่ยฮึบ ว้าคือแบบว่า ผมว่ามันมันเป็นมันเป็นวิธีการเล่นกับไม้ที่ดีที่สุดแล้วสำหรับสำหรับมีดอะนะเนี่ยอยู่เงี้ยเห็นไหม เฮ้ยอัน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 เมื่อกี้ไม่สวยนะเราเราตีแล้วแล้วก็ไหลครับ อุ้ยพันยาไม่ลงนั่นนะครับมันก็ คือจริงๆอ่ะมันปรับใช้ได้ทั้ง A ได้ทั้ง D เลยนะแต่ว่าที่คนใช้ A เนี่ยเพราะว่ามันมันจะมีมุมของมันอยู่ไงก็อย่างเงี้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สามารถแบบใช้เป็นมีดเปิดได้นะแบบสมมติสมมติมุมนี้ใช่ไหมอ่ะเพื่อนตีมา เนี่ย เห็นไหมอย่างนี้ได้เลยนะ แล้วแล้วก็รับแล้วก็อยู่เงี้ยเนี่ย เห็นไหมเราได้ตั้งกี่ทีแล้ว ถ้าไม่รวมบูทไม่รวมอะไรนี่เราเราได้แบบจนเขาตายเลยครับนี่ เนี่ยเราก็เล่นอย่างเงี้ย เจ๋งเลยนะ โอ้เมื่อกี้ตายแน่นอน เนี่ยครับแล้วก็แถบออกมาฟึบอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมแล้วอย่างเงี้ยแบบเหมือนแถบให้ตัวมันนำหน้านิดนึงครับแบบ คือแนะนำว่าให้ลองไปกดเองนะครับแบบ ลองไปนั่งนั่งเล่นเองแล้วจะรู้ว่ามุมเนี่ยมันจะอยู่ประมาณจุดไหนนะครับมุมมันจะอยู่ตรงไหนแบบตรงไหนเข้าได้ตรงไหนเข้าไม่ได้นะครับเพราะผมก็พยายามทำมานานแล้วแต่ตอนนี้ก็ชิลละ อยากทำก็ทำครับแต่ไอ้แบงค์เนี่ยไอ้แบงค์เนี่ยจะชอบทำเออาร์ก็จะอยู่อยู่ในท่าเนี้ยเวลาหนึ่งมันก็อยู่ท่าเนี้ย
คืออะไรอะ
ไม่อยู่แบบอยู่เงี้ยเนี่ย <laughs> ถ้ามีปลามันก็อยู่เงี้ย
โอ้
แล้วบางทีแม่งโดนโดนแบบไม่มีเหตุผลน่ะ
ไอ้
เนี่ยมันก็อยู่เงี้ย เราไม่สามารถบูทได้ด้วยนะเอาเพิ่มเพิ่มบูทไปดิ อ้าวไอ้เหี้ยสิงเลย
อ๋อเหี้ย
เนี่ย เนี่ย โดนเข้ามุม <laughs> อ่ะ
อ้าว
ก็ ต่อไปจะเป็นมุมของคนโดนครับมุมคนโดนก็คือผมเนี่ยจะโดนจะให้แบงค์ทำนะ เข้ามุมกูเลยเพื่อนจัดการเลย นะครับเห็นไหม เนี่ยก็อย่างนี้นะครับแบบเนี่ยผมพยายามแทงสู้ก็แทงไม่ได้แล้วมันเป็นมุมที่แบบว่ามันเป็นมุมจำได้ไหมว่าผมมาเคยสอนว่าทริคใหม่งัดตัวชูบะมันเป็นมุมที่ที่ถ้าพันยาเนี่ยแม่งโอกาสโดนโคตรสูงเลยนะถ้าพันยาแบบอยู่ดีแบบงัดขึ้นมาเลยนะอ่ะมาใหม่เพื่อน เนี่ย เนี่ย นะครับผมพยายามแบบแทงสั้นเห็นไหมตัวตัวมันจะสตันแบบบ้าเลยนะ โดนสตันแบบเหี้ยๆเลยถ้าถ้าแบบว่าโดนโดนเข้ามุมอย่างเงี้ย เออก็ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมสอน ไว้เพียงเท่านี้เพราะว่ามีผู้ชมคนหนึ่งเนี่ยเขาให้ไอ้นี่มา request มาว่าเออรอรอชมอยู่ว่าบูทบูทมุมเข้ามุมเนี่ยมันเป็นยังไง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่อยากให้สอนอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ในคอมเมนต์ <laughs> สามารถคอมเมนต์ ไว้แล้วเดี๋ยวผมจะมาอ่านแล้วเดี๋ยวผมจะมาแกะแล้วเดี๋ยวมาสอนให้สำหรับอะไรที่มันเป็นใหม่ๆนะเดี๋ยวผมแกะแล้วผมสอนให้เลยเดี๋ยวอะไรที่ทำเป็นอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนให้ต่อก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า